สวัสดีค่ะพบกับดิฉันแพรวพยากรณ์ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ประจำที่ 13-19 มิถุนายน 2565 ให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ โดยช่องของแพรวพยากรณ์นะคะ จะใช้หลักการดูดวงตามแบบลัคนาโดยใช้หลักโหราศาสตร์ไทย แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาคุณก็สามารถใช้ราศีในการฟังได้ค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ มีดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนค่ะ ดาวอาทิตย์โคจรได้มาตรฐานเป็นราชาโชคไปอยู่ในภพลาภะส่วนดาวพุธเจ้าเรือนลาภะและเจ้าเรือนการเงินนั้นไปโคจรอยู่ในภพกรรมะเรือนการงานทำมุมโยกกับดาวอังคารคู่ศัตรูที่โคจรอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสบดีในภพมรณะค่ะ ส่วนดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการงานของคุณนะคะ โคจรได้มาตรฐานเป็นประค่ะ ไปอยู่ร่วมกับดาวพระราหูเจ้าเรือนปัตตนิซึ่งเป็นคู่อริ และดาวมฤตยูในภพสุภาค่ะ การงานของชาวลัคนาราศีสิงห์ในสัปดาห์นี้นะคะ ภาพรวมการงานของคุณนั้นยังมีความสำเร็จดีค่ะ แต่ว่าในสัปดาห์นี้นะคะ สิ่งที่คุณคาดหวังไว้หรือว่าตั้งเป้าหมายไว้ในเรื่องของการงานนะคะ อาจจะมีความล่าช้าค่ะ หรือไม่ได้รับความร่วมมือจากผู้ร่วมงานนะคะทำให้คุณนั้นรู้สึกหงุดหงิดใจค่ะ และคุณอาจจะต้องลงมือทำงานเองนะคะ ส่งผลให้ภาระหน้าที่ต่างๆของคุณในเรื่องของงานนะคะ ค่อนข้างจะเยอะทีเดียวค่ะ แต่ก็จะส่งผลดีนะคะทำให้งานคุณนั้นได้รับความสำเร็จค่ะ และตัวคุณเองก็ได้รับการยอมรับด้วยทำให้คุณนั้นมีชื่อเสียงมากขึ้นค่ะ แต่สิ่งที่ต้องระวังในสัปดาห์นี้นะคะเป็นเรื่องของสุขภาพแล้วก็อุบัติเหตุค่ะ เพราะว่าดาวอังคารนะคะที่โคจรอยู่ในภพมรณะนะคะ และดาวเสาร์ที่โคจรอยู่ในภพอริ เป็นการโคจรทำมุมไปหอกเล็งไปยังลัคนาราศีสิงห์อยู่ค่ะ ส่วนในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์ในสัปดาห์นี้นะคะ คุณจะมีรายได้การเงินมีลาภผลต่างๆเข้ามามากค่ะ สามารถที่จะหาเงินได้ง่ายในสัปดาห์นี้นะคะ แต่ก็เป็นสัปดาห์ที่คุณจะมีเรื่องของรายจ่ายจุกจิกต่างๆ เข้ามามากด้วยเช่นกันค่ะ และอาจจะมีรายจ่ายเข้ามาแบบที่คุณไม่คาดคิด หรือว่าเป็นรายจ่ายที่มาจากคนอื่นนะคะ หรือว่ามีคนมารบกวนคุณมาขอหยิบยืมเงินคุณนะคะ ขอให้คุณช่วยเหลือในเรื่องของการเงินทำให้คุณนั้นรู้สึกหงุดหงิดใจไม่น้อยค่ะ และชาวลัคนาราศีสิงห์เองก็หลีกเลี่ยงที่จะปฏิเสธไม่ได้นะคะ ดังนั้นคุณเองอาจจะต้องมีการวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีค่ะ และในสัปดาห์นี้นะคะ ให้ระวังในเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องของการเงินที่ผิดพลาดด้วยนะคะ ดังนั้นคุณจะต้องมีความรอบคอบให้มากๆค่ะ ส่วนในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีสิงห์ในสัปดาห์นี้นะคะสำหรับคนที่ยังโสดสัปดาห์นี้คุณมีเกณฑ์จะพบรักแบบที่คุณไม่คาดคิดค่ะ อาจจะพบรักกันจากผ่านทางโซเชียลหรือว่าทางออนไลน์ต่างๆนะคะ แต่ก็จะเป็นความรักในแบบที่คุณทั้งคู่นะคะ ยังคุยกันไปเรื่อยๆค่ะ ยังไม่ได้มองอนาคตร่วมกันนะคะ และสำหรับคนที่มีคนรักมีคู่อยู่แล้วในสัปดาห์นี้นะคะ ทั้งชาวลัคนาราศีสิงห์เอง แล้วก็คู่ครองคนรักของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ คุณจะต้องพยายามเอาใจใส่ดูแลกันให้มากๆนะคะ เพราะดูเหมือนว่าพวกคุณนั้นจะต้องการกำลังใจหรือว่าใส่ใจกันมากขึ้นในช่วงนี้ค่ะ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ